สวัสดีทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Puy กับเกม เอ่อ Ragnarok Online นะฮะนี่ก็เป็นตัวละครของผมเองเล่นมานานแล้วตั้งเอ่อ สามปีที่แล้วนะฮะก็ เลิกเล่นไปพักหนึ่งนะฮะก็ตอนนี้ก็ลองกลับมาเล่นดูนะก็มั่ว password อยู่นานมากกว่าจะเข้าถูกนะก็เป็นเอ่อ gunslinger ชื่อไอ้ลูกหมานะฮะ เล่นเกมไหนก็มีแค่สองชื่อเนี่ยนะฮะไอ้ลูกหมากับมกคุงนะก็ ทำใจหน่อยกัน ผมก็เวลเก้าสิบสามแล้วจะมา เก็บเวลต่อนะเดี๋ยวขอเต็มของก่อนเนาะ ผมจะไปเก็บเวลที่ ไหนดีวะ เก้าสิบสามแล้วไป กาเทมเหรอช้า ไป กิฟเฟน dungeon แล้วกันนะจำได้ว่าล่าสุดเคยไป เวลอยู่แถวๆนั้นเนาะเออเอาเออเหนียวเหนียว ห้าร้อย สองร้อยห้าสิบ อะไรกัน อ๋อ B อัสซัม ลงดัน เอ จี อืม หนังสือ ลูกปืนก็พอเนาะเอ่อ อ่าบีวิงบีวิง วิงกับบีวิง ชุบ โอเคพร้อมแล้วผมจะไปเก็บไว้ที่ กิฟเฟนอ้าวอะไรอ๋อ กิฟเฟน dungeon สามนั่นคือ สถานที่ที่ gunslinger จะสามารถปลดปล่อยฝีมือได้มากที่สุดนะอ๋อไปเลย แล้ววะร้อยยี่สิบล้านเองเหรอ แม่เจ้าตังเหลือร้อยยี่สิบล้านเอง น้อยเวอร์ เมื่อก่อนเคยมีเยอะกว่านี้นะเคยมีประมาณสามร้อยล้านมั้ง ซื้อนู่นซื้อนี่ไปซะเยอะกับ gunslinger นะ ไม่เป็นไรนะ ออกมาก็โอเคอยู่เนาะ ใช่ไหมโอเคอยู่ เด็กบวกสี่ เด็กบวกสามเลยบวกสองร้อยใส่สลับกันก็ได้โอเค เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ยกิฟเฟนตันแม่งเดินโคตรยาวเลย เฮ้ยอากาศก็ร้อน โอเควิ่ง ไอ้โผล่ที่เรือทำไม วิ่งแม่งไม่ค่อยไปโผล่ที่เราชอบเลยอะชอบไปโผล่ที่เราไม่ได้ปรารถนา โอเค อ๋อ no เริ่มมาก็โดนทักทายไปแล้วนะโอ้ย เกะกะโอ้ย ลงมาเดเออ เราจะไปกิฟเฟนดันเจียนชั้นที่สามกันนะทุกคน โอเค A B Awesome แค่นี้ก็เกินพอแล้ว เพราะเราต้องแอสซัมเผื่อไว้นะเพราะเราไม่รู้ว่าข้างหลังประตูนี้จะเจออะไรนะ มา คงไม่เจอกับเอ่อตับคงนะ มาเลยมาเลยนี่คือสถานที่ที่เราจะสู้มาเลยมาลากมาแล้วลากมาแล้วก็ โอ้ no โห พวกมันต้อนรับผมได้ดีจริงเลย ไม่ตายเหรอ ตายไปสักทีเถอะนั่นแหละขอบคุณ เออลืมเลยลืมอันนี้โอเค gunslinger นะเราต้องหาที่ที่มอนชุกชุมอย่างนี้นะฮะแล้วก็ อย่างงี้ถึงจะ อ๋อเยอะเยอะมาเลยมาเลยมาเลย มาแหละอย่างนั้นแหละ เดี๋ยว